จะเป็นยังไงเมื่อเราลองเล่น ฟรีฟาย ฉบับเลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้ามันจะโหดจะมันแค่ไหนไปดูกันเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาเป็นเลเวลหนึ่งแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสายฟรีธรรมดาธรรมดานั่นเองแต่ว่าตัวละครอาดัมเนี่ยตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ rare ไปแล้วนะครับใครมีตัวละครนี้เนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่าเล่นมาไม่ต่ำกว่าสี่ปีแล้วนะเออแล้วมันก็แน่นอนครับผมนะสายฟรีแบบอาดัมเนี่ยมันก็ต้องมากับแมวสายฟรีอะครับเออและนี่ก็จะเป็นท่าทางสายฟรีอะทุกคนนะโอ้โหคิดถึงสมัยก่อนเลยนะครับใครที่แบบว่าไม่ได้เติมเนี่ยแต่เข้ามาเล่นบ่อยๆเนี่ย จี เอ็ม ก็จะแจกท่าทางแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะลองกลับไปเป็นสายฟรีอีกครั้งหนึ่งครับผมทุกคนนะกลับไปลองเล่นเหมือนสมัยก่อนนะครับพวกอาวุธปืนเนี่ยพี่เพิ่มจะแบบว่าไม่ใส่ skin อะไรเลยนะคือแบบเหมือนเพิ่งสมัครรหัสใหม่มาเลยนะครับเออ เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าสายฟรีในยุคปัจจุบันเนี่ยมันจะยังเล่นได้อยู่หรือเปล่าไป let's go เอาละผมนะตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะครับเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเล่นเป็น เอ็ม ห้าร้อยละกันเออรู้สึกว่าจะไม่ได้เล่นดึงหัวนานละจังวันนี้ก็ทำการบุกไปเลยผมนะเฮ้ยระยะประชิดครับผมฟับตั้งหลักตั้งหลักยิงหัวเฮ้ยยิงหัวอืมเป็นไงหัวระยะจูบขออนุญาตพันยาแป๊บ มาผม ถึงแม้ว่าพี่ ถึงแม้ไม่ได้เล่นนานนะครับแต่ยิงหัวยังคมอยู่โอ้โห ตาสองเราจัดเป็นลูกซองแล้วทุกคนนะพี่จะวิ่งทำการเข้าคุกวงในนะครับเออเข้าไปยิงถล่มมันเลยน้องชาย ลุยกันต่อผมนะสกง skin ปืนเนี่ยไม่เกี่ยวผมนะมันอยู่ที่ใจเออใจถึงก็ได้หัวไปน้องชายมาผมเฮ้ยเจอเฮ้ยเจอปุ๊บ นกตายสิบตัวน้องชาย จังวะนี่อ้อมหลังครับผมกระโดดมาฟึบควักยิงโอ้โหดูดิ เฮ้ย อยากจะจัดฉากกับเมื่อกี้ แต่ไม่ได้จัดฉากนะครับไอ้น้อง อืมล้มไป พี่พี่บอกแล้วใช่ไหม skin ไม่เกี่ยวครับผมโอ้โห อย่างคม มาครับผมตานี้เราจะต้องจบงานให้ได้พี่จะเล่นเป็น เอส วี ดี กระบอกเดียวนะดูเดี๋ยวพี่จะยิงหัวสี่ตัวโชว์น้องๆขออนุญาตโชว์คมๆนะครับ เอส วี ดี no skin no scope ยิงทีเดียวหัวแดน ลงไปเกิดใหม่หน้าล็อบบี้จังวันนี้ก็ทำการหามุมยิงครับผม เฮ้ยเจอเจอหัวหน่อยหัวหน่อย ตามครับผมตาม หัวหัวเฮ้ยเอ้าโดนหัวไม่ตายเฮ้ยโปรหรือเปล่า โปรหรือเปล่าโดนโปรหรือเปล่าเหลือเหลือเหลือตัวสุดท้ายผมล้ม ซ้ำไปซ้ำไปโอ้โหเป็นไง เฮ้ยสายฟรีก็แบบว่า number one ได้อะครับอืม อ่ะพี่ว่าเดี๋ยวเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลยดีกว่าไป let's go มาผมนะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเลเวลห้าร้อยนะครับโอ้โหถ้าเปิดตัวอลังการสุดเท่พี่ว่าเลเวลห้าร้อยเนี่ยพี่เพิ่มจะจัดให้อยู่เป็นสายเติมอันดับกลางๆครับผมทุกคนนะแบบว่าไม่ได้เติมเยอะจนเกินไปนะครับและนี่ก็คือท่าทางของเลเวลห้าร้อยทุกคนนะก็จะเป็นท่าเติมประมาณนี้ครับผมนะราคาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน เพชรนะครับและที่สำคัญครับผมนะสัตว์เลี้ยงของสายเติมเลเวลห้าร้อยเนี่ยนั่นก็คือพี่เสือสุดหล่อนั่นเอง การแต่งตัวเนี่ยพี่ก็จะแต่งให้แบบว่าเป็นสายไฮไลท์สุดหล่อนะครับซึ่งก็จะบอกเลยว่าเซตที่พี่กำลังใส่อยู่เนี่ยเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนี่ฮิตมากเลยนะเสื้อเอซุสกางเกงปีกนกรองเท้า อาร์ ยู เค ไหนใครมีเซตนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับ และพวก skin อาวุธปืนเนี่ยพี่เพิ่มก็จะจัดให้อยู่แบบกลางๆครับทุกคนนะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยนี่ครับผมนะสกาไททันนะครับซึ่งก็จะบอกเลยว่าสมัยนั้นเนี่ยต้องมีกันทุกคนเลยนะเออใครเป็นสายยิงสายลงแรงเนี่ยต้องจัดกระบอกนี้แน่นอน อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผมทุกคนนะน้องๆคิดว่าพี่เพิ่มจัดถูกหรือเปล่าผมนะสำหรับเลเวลห้าร้อยนะครับการที่เราจะเป็นสายเติมแบบกลางๆเนี่ยก็น่าจะมี skin ประมาณนี้นะ
Okay.
เกมผมเดี๋ยวเราลองเอาเลเวลห้าร้อยเนี่ยไปลงเล่นห้องไฮไลท์ดีกว่านะครับว่ามันจะหล่อเท่แค่ไหนไป let's go มาครับผมนะตอนนี้เราเข้ามาในห้องไฮไลท์แล้วนะครับเออที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือเป็นปืนลูกซองดีแท็กนะครับอ่าสำหรับสายเติมเลเวลห้าร้อยไม่พูดเยอะครับผมนะเจ็บคอจังวะนี่หวดอืมพี่อยากเล่นแบบนี้มานานแล้วยิงหัวดึงหัวคมๆเฮ้ยใครลายตาขออภัยด้วยนะครับเพราะฝีมือพี่มันทำให้น้องๆนี่แดนไปหนึ่งครับผมนะ ฝีมือพี่พี่พี่หมุนเร็วเกินไปเอ้ยมันชุบมันชุบไอ้น้องมันชุบ ส่วน ice wall ของพี่ก็คือเป็น ice wall ออปติมัสนะครับอ๋อสมัยสมัยก่อนนี่พี่ชอบมากเลยนะแดนไปหนึ่งครับผมเป็นไงเล่า เป็นยังไงเล่าน้องชายเออจบสักทีมาผมอีกหนึ่งตัว โอ้โห คมจัดครับผม มาผมจังวะเนี่ยพลิกซ้ายพลิกขวายิง เฮ้ยเออชุบได้ผมชุบได้ แบบนี้มันต้องชุบสวยเพื่อน ก็จัดว่าพิ้วเอาเรื่องเอาทุกคนนะไม่ได้เล่นนานแต่ว่าสเต็ปยิงหัวพี่เนี่ยน้องๆว่ามันยังโอเคอยู่หรือเปล่าก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับเออเผื่อพี่จะกลับมาเล่นบ่อยๆจังวันนี้แอคโชว์ไปหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนรัก
Okay.
โป้ง โอ้ปังเอาให้เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเรียบด่วน โอ้อย่าชุบอย่าชุบ โอ้มันชุบเร็วด้วยครับผมนะ โป้งเอาให้หวานเจี๊ยบเรียบด่วน มาอีกสักตาผมนะอีกสักตาเพื่อเป็นการประจักษ์ว่าไฮไลท์ยิงหัวโอ้โหเม็ดเดียวครับผม เม็ดเดียวลงไปคุกเข่ากันเลยทีเดียวน้องชายมาเด้ โป้ง ยังอยู่โป้ง วู้สเต็ป อาร์ ยู โอ เผิมอู้ไม่โดนได้ไงวะ อู้ถ้าโดนเมื่อกี้หล่อเลยนะเว้ย โป้ง นกตายสิบตัวโป้ง ไอ้นี่ผิวจัดเลยทุกคน สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหโหดูมันดูมันสเต็ปไอวอลนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้โหจ่อยิงนิ่มๆจ่อยิงนิ่มๆเรียบร้อยครับผมนะ โอเคครับผมเราไปดูเลเวลถัดไปกันเลยดีกว่า let's go และในที่สุดครับผมนะเราก็เดินทางมาถึงเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับนั่นก็คือพี่สุดหล่อที่ยืนถือสกาเมกาโลดอลอยู่นี่เองก็ได้บอกเลยว่าเลเวลเก้าเก้าเก้าเนี่ยมันก็ต้องไปสุดทุกทางอะครับ เริ่มจากท่าทางครับผมทุกคนนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่าทางโอ้โหดูนี่เป็นท่าทางปืนเลเวลเจ็ดครับผมทุกคนนะก็ต้องบอกเลยว่าต้องอัพให้เต็มนะครับถึงจะมีท่าทางพวกนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดเนี่ยปืนเลเวลเจ็ดเนี่ยเราจะต้องใช้เงินอัพประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน บาทเลยนะกว่าจะได้แต่ละกระบอกก็ต้องบอกเลยว่าอร่อยจังตังแม่เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหน่อยครับผมทุกคนนะว่าพี่เพิ่มเนี่ยแต่งแบบไหนนะครับหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุด อี โว ทุกคนนะน้องๆคนไหนที่เคยหมุนตู้ อี โว เนี่ยก็จะรู้นะครับว่ามันใช้เพชรเยอะขนาดไหน หลักๆก็จะเป็นหัวจิ้งจอกแดงนะครับผมหน้ากากไฟนะก็จะบอกเลยว่าไปสุดจ้าดกล้ามทองครับผม <laughs> ไม่รู้ยุคนี้เขาฮิตอะไรนะแต่ว่ายุคที่พี่เพิ่มเล่นเนี่ยกล้ามทองนี่อันดับหนึ่งครับผมนะ กางเกงจิ้งจอกนะครับรองเท้ากระดาษตาจระเข้ส่วนอาวุธปืนมันก็แน่นอนครับทุกคนนะเราก็จะใช้ส่วนใหญ่เป็นเลเวลเจ็ดนะครับเออก็จะบอกเลยว่าพี่หมดกับรหัสนี้เนี่ยไปเยอะมากนะครับใครอยากรู้ว่า ไอ ดี พี่เพิ่มมีอะไรบ้างเนี่ยพี่เพิ่มเคยรีวิวรหัสไปแล้วนะเดี๋ยวพี่เพิ่มจะขึ้นตรงตัว ไอ ด้านบนนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับผมนะปืนเลเวลเจ็ดอัพเต็มหมดเลยนะครับแต่ก็จะมีบางปืนที่พี่เพิ่มเนี่ยยังไม่ได้อัพนะอ่ะพี่ว่าเดี๋ยวเราลองไปดูในโซนกันหน่อยครับผมทุกคนนะว่าคนมันจะว้าวเปล่าการที่เราแต่งเป็นเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไป let's go โอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาในโซนแล้วดูดิเราจะลองทำการกดแอคครับผมนะ ว่าจะมีใครมาหาเราอ่ะเป้า เฮ้ยน้องๆก็เห็นนะเป้านะปืนเลเวลเจ็ดอะน้อง เฮ้ยตึงมากหรอครับเฮ้ยตึงมากหรอครับมันหมายถึงใครวะ หมายถึงใครน้องชายหมายถึงพี่เหรอ พี่จะบอกเลยว่าตึงแน่นอนวันนี้พี่ใส่กางเกงในฟิตไปหน่อย เฮ้ยเอาหน่อยนะเอาหน่อยอุ้ยเอาแล้วผม ปืนเลเวลเจ็ดเริ่มทำงานนะครับมีคนแอคกับพี่แล้วอืมจัดไปเลยน้องชายเอ้ยมีทุกปืนครับผมนะกดได้ทุกปืนน้องสาวอู้ หมัดอะไรวะโคตรเท่เลย หมัดเลเวลเจ็ดแน่เลยว่ะทุกคน จังวันนี้ก็แอคต่อครับผม น้องสาวปักธงกับพี่ดีกว่ามา ปักธงกับพี่ดีกว่าจังวันนี้มาเลยครับผมหุยสามสองหนึ่ง let's go อืมอู้ ปักเลยปักเลยไม่ต้องสนใจครับผม ซื้อมาปักนะครับไม่ได้ซื้อมาถือไว้เล่นๆเออปักเข้าไป อืมปักเข้าไปน้องชายปักให้แมปพุนน่ะ เอาตรงพี่ว่าถ้าปักธงเนี่ยพี่ได้กดเมื่อไหร่ก็มีความสุขเมื่อนั้นนะครับเพราะว่าพี่จำ moment ที่ตอนพี่ประมูลได้นะกว่าพี่จะได้มาเนี่ยใช้เงินไปเยอะมากครับผม เอาเรื่องจัด <laughs> เอาเรื่องจัดอ้อมมันก็ธรรมดาครับเลเวลเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าเอาเรื่องอยู่แล้วเข้าใจบอแต่พี่ว่าก็มีคนตึงกว่าพี่นะครับสำหรับรหัสในเกม Free Fire เนี่ยน้องๆคนไหนรู้บ้างว่าใครตึงกว่าพี่ก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับอ่ะเกมผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ว่านี้ก่อนละกันนะครับอยากเห็นพี่เพิ่มไปทำอะไรในเกม Free Fire เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยฝากกด Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไปด้วยไม่ใช่ไหมพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนครับ